เริ่มต้นกันที่คุณแม่ของแตงโมภัทรธิดานะคะนั่นคือคุณแม่พนิดานั่นเองค่ะที่ล่าสุดค่ะเห็นด้วยกับการที่จะเปลี่ยนสถานที่ไว้อาลัยให้กับลูกสาวนะคะเป็นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพนั่นเองซึ่งก็จะเพียงพอต่อการรองรับแขกที่มาร่วมงานกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ หลังจากมีการถกเถียงเรื่องที่จะเปลี่ยนสถานที่นะคะในการจัดพิธีไว้อาลัยให้กับนางเอกสาวผู้ล่วงลับแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ค่ะเพราะกลัวว่าจะรองรับแขกไม่เพียงพอจนกลายเป็นประเด็นนะคะเมื่อคุณแม่พนิดาเนี่ยไม่เห็นด้วยล่าสุดได้มีการตกลงกันใหม่แล้วค่ะทางคุณแม่ได้เห็นชอบให้เปลี่ยนสถานที่โดยมีการแจ้งเปลี่ยนสถานที่จัดพิธีไว้อาลัยเป็นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพนะคะเพื่อรองรับแขกที่จะมาร่วมไว้อาลัยจำนวนมากในช่วงเย็นของวันที่ 11 ถึง 13 มีนาคมนี้ค่ะ ขณะที่ทางคริสตจักรแห่งความสุขก็ได้โพสต์แจ้งว่าคริสตจักรแห่งความสุขขอเปลี่ยนสถานที่จัดพิธีไว้อาลัยแตงโมภัทรธิดาเป็นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพนะคะซึ่งในวันและก็เวลาดังกล่าวเนี่ยต้องมีการลงทะเบียนรายชื่อผู้ร่วมงานและเตรียม ATK ไว้ตรวจผู้ร่วมงานทุกคนด้วยค่ะตามมาตรการรักษาความปลอดภัยจากโรคโควิดและก็งดรับพวงหรีดภายในงานด้วยนะคะ